โปรดีๆต้อนรับสงกรานต์วันนี้ครับผมนะ กับโกศลสวยๆครับนะนี่ใกล้สงกรานต์แล้วครับผมนะ เราก็ต้องมาครับ soft power วันสงกรานต์ครับพี่น้องครับจัดโปรอลังการงานสร้างครับกับโกศลสวยๆบ้านนายหัวครับนะพบกับผมนายหัวมหาชัยวันนี้ พบกับไม้สวยๆกับโปรดีๆวันนี้ครับ10 แถม 1ครับผมนะในกระถาง8 นิ้วฮะไซส์แม่พันธุ์กันเลยฟอร์มใหญ่ๆเอาไปเลยครับ เพื่อต้อนรับลูกหลานของท่านกลับบ้านครับผมนะมาถึงได้เห็นไม้สวยไม้งามครับได้ชื่นใจพี่น้องฮะใครมาบ้านมาเรือนในช่วงนี้ครับผมนะเอ้าต้นนี้ครับผมนะเป็นต้นแรกกันเลยทีเดียวครับผมนี่ฮะใหญ่อลังการเวอร์วังไหมฮะ นี่ฮะนะเอ้าต้นนี้ครับแผ่นดินทองครับผมนะต้นนี้ในกระถาง 12 นิ้วครับพี่น้องครับให้ไป 490 บาทรวมส่งกันเลยทีเดียวครับผมนะเอาไปเลยฮะนะต้นใหญ่ๆแบบนี้ครับเวอร์วังอลังการครับและสีสวยมากครับผมนะอ้าวต้นต่อไปครับผมนี่ฮะต้นนี้ฮะตัวเงินครับดูฮะนะฟอร์มใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับในราคาเพียง200 บาทฮะค่าขนส่งกระถางละ40 บาท10 แถม 1ครับผมนะใครอยากได้ไปรับลูกรับหลานครับผมนะใครมาที่บ้านเห็นไม้สวยๆครับเอาให้มันเต็มบ้านไปเลยพี่น้องนี่สวยๆแบบนี้ครับผมนะต้นนี้ตัวเงินครับผมอ่ะต้นต่อไปครับผมต้นนี้นะโชคอุดมทรัพย์ครับมานี่สวยๆแบบนี้สีจัดจ้านนะยิ่งกับสียิ่งแดงครับโชคอุดมทรัพย์ครับไปเปลี่ยนเป็นกระถางใหญ่ๆได้เลยฮะไม้สวยๆวันนี้ครับผมนะ10 แถม 1ฮะนะอ่ะตามด้วยเศรษฐีหาดใหญ่ครับดูฮะนะสูงใหญ่แบบนี้ครับผมนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับลำต้นแก่เต็มที่ฮะแล้วก็สูงได้ถึง2 เมตรกันเลยทีเดียวครับผมนะเศรษฐีหาดใหญ่ครับในราคาเพียง200 บาทเท่านั้นฮะเอากันไปได้เลยครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับแม่ใครเป็นนะผู้มีอิทธิพลไม่ใช่ฮะนะเจ้ายศเจ้าอย่างโอ้ไม่ใช่ครับผมนะคนที่ทำราชการครับนะหรือเป็นเจ้าคนนายคนครับผมนะนี่ฮะต้นนี้ครับเสริมบารมีครับกับไม้สวยๆแบบนี้ครับนะให้เรามีบารมียิ่งขึ้นครับต้นนี้เสริมบารมีครับนะตามด้วยต้นนี้ครับ มาคนที่มีบารมีพี่น้องครับนะต้องรวยแบบไม่หยุดนะต้นนี้ฮะรวยไม่หยุดครับผมนะสูงๆแบบนี้60 กว่าเซนกันเลยทีเดียวฮะดูครับผมนะต้นสูงมากฮะนะให้ไปในราคาเพียง200 บาทฮะ10 แถม 1ครับกับรวยไม่หยุดฮะแล้วก็ต้นนี้ต่างหูชาววังครับ ดูสีน้องนางสิครับต่างหูชาววังนี่สามารถออกแดดได้ไวนะพี่น้องนะเพราะเขามาจากวิสันตาวีฮะต้นแม่เขาฮะนะแล้วเขาสวยแบบนี้ครับแล้วสีจัดจ้านมากครับผมนะยิ่งโดนแสงเยอะๆนี่ยิ่งงามครับแล้ววันนี้นำเสนอครับต้นนี้ ท่าช้างครับพี่น้องครับนะฟอร์มพุ่มเลยเดียวครับดูฮะมาเป็นดอกเห็ดเลยทีเดียวสีสันงดงามเลยทีเดียวครับต้นนี้ท่าช้างต้นที่1ครับผมนะต้นนี้200 บาทครับกัดสีให้ท่านแล้วครับแล้วก็จะกัดสีได้กว่านี้อีกนายหัวมีอีกไหมฉันอยากวางคู่ฮะอ้าวต้นนี้ต้นที่2ครับนะอยากได้ต้นไหนแจ้งมาครับต้นที่2ครับผมต้นนี้ท่าช้างครับ200 บาท10 แถม 1ฮะเบอร์โทรละนายหัว063 697 4664นะครับสามารถ add ไลน์มาได้เลยตามเบอร์ที่บอกนี้เลยฮะคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ครับนะท่าช้างฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ที่จริง290แต่ให้ไปครับ200 บาทครับต้อนรับนะสงกรานต์นี้ฮะโปรนะ Amazing Thailand กันเลยทีเดียวอ้าวต้นนี้ครับผมนะต้นนี้ เพชรอำนาจฮะนะฟอร์มใหญ่ๆดูฮะนี่ไม้นะฮะนะไม้นี่ไม่ต่ำกว่า25ครับผมนะแต่เรามาจัดโปรโมชั่นให้กับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ต้นนี้ครับเพชรอำนาจฮะสีสวยงามฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้ครับผม200 บาทครับ สายรุ้งสยามครับสามารถทำเป็นรั้วบ้านออกแดดได้ฮะสายรุ้งสยามครับผมนะฟอร์มแน่นๆใหญ่ๆสีแดงๆครับยิ่งกัดสียิ่งแดงครับผมนะนี่เป็นไม้สูงได้กันเลยทีเดียวครับสำหรับสายรุ้งสยามฮะในราคาเพียง200 บาท10 แถม 1ครับวันนี้นะอยากได้10กระถางเอาไปเลยฮะแถม1กระถางครับผมนะจัดโปรโมชั่นให้ต้อนรับวันสงกรานต์ครับผมนี่อ่ะออมทองครับมาแล้วอะหลายคนบอกในหัวฉันต้องการออมทองนะเพราะทองมันแพงช่วงนี้ <laughs> เอาวันนี้ครับออมทองนะเวลาเขาสูงพี่น้องครับเขาจะสูงขึ้นไปแล้วก็แตกกิ่งสาขาได้ไวมากครับผมนะแล้วสูงได้ 2-3 เมตรกันเลยทีเดียวไปลงดินก็ได้ครับนะอ้าวต้นต่อมาครับเศรษฐีตลิ่งชันนะเศรษฐีตลิ่งชันแม่กัดสีแล้วฮะแล้วกัดสีได้อีกครับผมนะนี่ฮะแดงแดงนะเศรษฐีตลิ่งชันต้นนี้ครับนะความสวยความงามตามที่เห็นนี่เลยครับผมนะแล้วน้องจะแดงกว่านี้ได้อีกเบอร์โทรอีกทีได้ไหมในหัวได้ครับผมนะ063 697 4664ครับผมนะ add ไลน์ตามเบอร์นี้ยิ่งคุณ add ไลน์ได้นะครับผมนะคุณก็สามารถที่จะขอรูปหน่อยนายหัวนะต้นไหนที่จะส่งให้ฉันคุณบอกได้เลยครับนะเดี๋ยวแอดมินเขาจะถ่ายรูปให้ท่านนะครับผมนะอ่ะต้นนี้ครับผมนะแผ่นดินทองเมื่อกี้เห็นต้นยักษ์ไปแล้วใช่ไหมเอาต้นลูกไปครับนะนี่คือฟอร์มเดียวกันครับผมนะคุณก็ไปเลี้ยงใส่กระถางใหญ่ๆครับเขาจะโตให้คุณแบบนั้นกันเลยทีเดียวครับแผ่นดินทองครับให้ไปในราคาเพียง200 บาทครับ10 แถม 1เอาไปเลยครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆจุกๆแบบนี้ฮะนะแล้วตามด้วยต้นนี้ครับผมพันเศรษฐีครับพันเศรษฐีกำลังกัดสีกันเลยทีเดียวฮะนี่ฮะกว่าจะเลือกได้พี่น้องครับนะไม้เต็มโต๊ะนี่เราเลือกเกรด double A มาให้ท่านแบบนี้ฮะแล้วนี่สีกำลังกัดนะครับผมนะแล้วกัดสีนี่ฮะเขาจะเป็นหลากสีแบบนี้สวยงามครับผมนะพันเศรษฐีฮะตัวนี้พันเศรษฐีฮะนะเอ้าจัดมาครับนี่ตัวนี้ทองนพคุณนะทองนพคุณครับผมนะใบสีเหลืองๆแบบนี้ฮะฟอร์มแน่นๆนะฮะนะรากเต็มกระถางกันเลยพี่น้องดูฮะ นะรากเต็มกระถางกันเลยฮะใบกลมนี่ใครชอบแบบนี้เอาไปเลยในราคาเพียง200 บาทนะยอดเดินดีมากนะเขียวเหลือง นะสีเหลืองกับสีเหลืองแบบนี้เอาไปได้เลยครับนะมีใครรับต้นไหนแจ้งนายหัวมาได้เลยต้นนี้ชื่อว่า
ท่าพระปิ่น
ท่าพระปิ่นครับผมนะนี่ฮะกัดสีเป็นสีชมพูครับพี่น้องสวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยนะต้นนี้ท่าพระปิ่นครับนะสูงด้วยนะพี่น้องนะโอ้โหรากเต็มกระถางแบบนี้ครับความสูงแบบนี้ครับนะเขาจะโตได้อีกครับผมนะท่าพระปิ่นนะตามด้วยต้นนี้ครับ
หิมะรันแดง
หิมะรันแดงฮะนะกัดสีเป็นสีแดงนะใต้ใบสีแดงและข้างบนนี่เป็นใบด่างเห็นไหมใบด่างจะสวยครับผมนะแล้วน้องมีความสูงความทนได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับหิมะรันแดงครับผมนะต้นนี้ฮะแล้วตามด้วยต้นต่อมาครับผมนะ
ท่า
ท่าเสด็จครับนี่ฮะกัดสีแดงแดงฮะนะใครชอบใบยาวครับแล้วนี่เป็นฟอร์มพุ่มด้วยนะครับผมนะเอาพุ่มไปก่อนพี่น้องครับแล้วกระดูกนี่แดงมาแล้วเห็นไหมฮะเดี๋ยวเขาจะกัดสีแดงให้คุณครับผมนะปุ๋ยที่ใส่ครับแนะนำเป็นปุ๋ยสูตร8 24 24นะฮะนะเพื่อให้สีนั้นสวยครับใบนั้นทนครับผมนะใบไม่ร่วงง่ายครับผมและที่สำคัญนะครับผมในหัวมีขายนะกิโลกรัมละ80 บาทฮะนะถ้าหากซื้อปุ๋ยอย่างเดียวค่าส่งกิโลแรก30กิโลต่อไป10 บาทแต่ถ้าหากคุณซื้อไม้พร้อมปุ๋ยครับค่าส่งเหลือกิโลละ10 บาทเท่านั้นครับผมนะเอาไปเลยฮะนะต้นนี้ครับ นะสวยท่าเสด็จครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะตามด้วยต้นนี้สีบุษรินครับนี่ฮะนะฟอร์มสวยมากฮะมามีดอกด้วยนะต้นนี้นะ ดูฮะใครจะไปทำเชื้อนะฮะนะเอาไปเลยครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆในราคา200 บาท10 แถม 1ครับแล้วต้นต่อมาครับผมนะต้นนี้
รัศมีจันทร์
รัศมีจันทร์ฮะ รัศมีจันทร์ฟอร์มสวยๆแบบนี้ครับสีสวยมากนะฮะ200 บาท10 แถม 1กับรัศมีจันทร์ครับผม แล้วก็นี่ฮะเพลินจิตฮะมายิ่งกับสียิ่งแดงนะเพลินจิตนี่สวยมากฮะแล้วข้างบนเขานะครับผมนะเขาจะบิดเป็นเกลียวแบบนี้ครับสีสวยเลยทีเดียวฮะใบเขาสวยมากครับนะอ้าวมีใครรับก็เอาไปเลยฮะนะเพลินจิตฮะนะ10
เพลิน
แถม 1ครับผมนะแล้วตามด้วยต้นนี้ฮะลูกอำนาจเจริญนะเป็นไม้ที่หาค่อนข้างยากครับนะแล้วกัดสีนี่สวยงามกันเลยทีเดียวนะสีก็กัดได้กว่านี้อีกครับผมนะลูกอำนาจเจริญครับ200 บาท10 แถม 1ครับแล้ววันนี้พิเศษครับผมนะเรามีไม้แดดมาฝากครับผมนะในกระถางละ200 บาทเช่นกันครับนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ครับต้นนี้ตีเพชรครับผมนะสีแดงเถือกเลยทีเดียวฮะนะแล้วรากเต็มถุงเลยครับผมนะนี่เรามาจากกิ่งตอนครับตอนเสร็จเนี่ยเราก็มาชำก่อนครับพอชำเสร็จนี่คุณสามารถไปลงดินได้เลยนะบางทีเราซื้อกิ่งตอนไปใช่ไหมครับ รากเขายังไม่แข็งแรงเราไม่สามารถลงดินได้แต่ของเราครับผมนะทำให้น้องรากเต็มถุงเต็มกระถางกันก่อนนะแล้วคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปได้เลยฮะซื้อแบบถุงเราจะแถมกระถางไปด้วยพี่น้องฮะนะอ่ะต้นต่อมาครับต้นนี้มีชื่อว่า
ศรีประไพ
สีประไพครับผมต้นนี้
ไม้แดด
สีประไพไม้แดด 100% นะฮะนั้นมี3ช่อครับผมนะใครรับก็เอาไปเลยฮะเอาเชื้อไปก่อนพี่น้องครับ3ช่อแบบนี้หลายคนบอกฉันจะซื้อไปตอนเอาไปตอนเลยฮะนะแล้วกัดสีสวยๆแบบนี้ครับนี่ฮะนะสีประไพครับต้นนี้ฮะแล้วนางเอกของเราครับสำหรับไม้แดงครับต้นนี้ครับ ตะเพียนแก้วครับผมนะสวยแบบนี้นะให้ไปในราคาเพียง200 บาทพี่น้องตะเพียนแก้วฮะเป็นไม้ที่แพงนะแต่เราให้คุณในราคา200 บาทจัดไปครับผมนะฮะใครอยากได้ต้นไหนนะครับโทรมาได้นะครับผมนะที่เบอร์ 063-697-4664 นะครับแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยฮะใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้ครับผมนะใครไม่กดถูกใจกดแชร์ก็กดแชร์นายหัวหน่อยฮะเพื่อเดี๋ยวหากันไม่เจอนะเราก็แชร์กันไว้ครับแล้วจะเจอกันแน่นอนครับวันนี้นายหัวไปแล้วครับสวัสดีครับผม